Gusti กินเผ็ดได้ไหม อยู่กับ โจอี้ จิ้งจกประจำบ้าน โอเคมาดูกัน ก็กินได้นะ ก็เผ็ด แต่ก็ไม่เผ็ดอะไรขนาดนั้น ก็ ใช่ นั่นคือโจอี้ Jesus ผมไม่รู้นะว่ามันกินยังไง ก็เลยต้องใช้มือเอา มันก็ อร่อยดีนะ กินแล้วมันแบบ แสบคอนิดหน่อยแต่ก็อร่อย ใช่ไหมโจอี้ โอ้ย ใช้ได้เลยเนี่ย ก็เผ็ดอยู่นะ แต่ผมก็กินได้อยู่ โอ้ ก็ถือว่าเผ็ดใช้ได้เลยในระดับหนึ่งเลยนะ รวมๆแล้ว Gusti กินเผ็ดได้ไหม กินได้ แต่ก็ น่าจะ แบบ กินได้แบบพอประมาณอะ ถ้าเกิดกินแบบของเผ็ดเกินไปก็ไม่ดีไม่ได้ ก็จบคลิปนะ ขอจบคลิปนะ โอเค